บ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นทรอปิคอล สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง พื้นที่จอดรถ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านแฝดหลังเจ็ดของโครงการอาลิซาพอโพติกค่ะ มาดูกันค่ะในแต่ละส่วนของบ้านหลังนี้มีข้อดีอะไรบ้าง บริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีถังขยะฝังกำแพงค่ะถังขยะตัวนี้นะคะ ช่วยไม่ให้สัตว์หรือแมลงเข้าไปค่ะ พื้นโรงจอดรถของเรานะคะ ก็จะปูด้วยคอนกรีตสแตมป์ค่ะ ข้อดีของพื้นคอนกรีตสแตมป์นะคะ ก็จะไม่ก่อให้เกิดตะไคร่น้ำนั่นเองค่ะ ก่อนจะถึงบริเวณภายในบ้านนะคะ ก็จะเจอประตู smart door lock ตัวนี้นะคะ ประตูตัวนี้นะคะก็จะสามารถกดรหัสผ่านมีคีย์การ์ดและมีระบบ manual ให้ค่ะ และสามารถเปิดปิดผ่านมือถือได้ด้วยเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอห้องโถงที่สูงค่ะ ห้องโถงนี้นะคะจะมีฝ้าเพดานสูงหกเมตรค่ะ และยังมีหน้าต่างนิรภัยบานใหญ่นะคะ สามารถรับแสงรับลมช่วงเช้าได้ดีเลยค่ะ และจะทำให้รู้สึกถึงความปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ ลูกบ้านสามารถ built-in เป็นห้องครัวได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบสาม ตารางเมตร สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้ถึงหกที่นั่ง และทางโครงการก็ยังมีห้องเก็บของใต้บันไดให้อีกด้วยค่ะ ห้องครัวห้องนี้นะคะ สามารถทะลุไปถึงส่วนหลังบ้านได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนห้องเล็กกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ จะมีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบ ตารางเมตร และมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างนิรภัย tempered glass นะคะ บานใหญ่ให้อีกด้วย จะเห็นวิวส่วนหน้าบ้านกับวิวถนน และช่วงเช้าก็สามารถที่จะรับแสงแดดและลมธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนเล็กกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีพื้นที่อยู่ที่ สิบสอง ตารางเมตร ก็จะได้ feel แบบธรรมชาติส่วนหลังบ้านกันเลยค่ะ พอห้องนี้นะคะก็จะมีหน้าต่าง tempered glass ให้เหมือนกันค่ะ ก่อนจะถึงบริเวณห้องนอนชั้นบนนะคะ ทางโครงการของเราก็จะมีแสงสว่างที่ทางบันไดให้อีกด้วยค่ะ ห้องนอนห้องใหญ่ของเรานะคะ หรือห้องนอนชั้นบนจะมีพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะพิเศษตรงที่ว่าจะให้ความเป็นส่วนตัว มีฟังก์ชันใหญ่ โปร่งโล่ง และเห็นวิวห้องโถงนั่นเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ห้องนอนห้องใหญ่ก็ยังมีห้องน้ำในตัวนะคะ แบ่งโซนชัดเจน โซนเปียก โซนแห้ง และยังมีสุขภัณฑ์แบรนด์ชั้นนำอย่างเฮเฟเล่ให้อีกด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการบ้านได้แล้ววันนี้ ที่โครงการอลิสาโปรโปรตีค่ะ หรือโทรหาน้องเบสได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง สาม ทางโครงการจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ